สวัสดีครับ ผมหมวด เค ที เอ็ม ครับ จากช่อง มิตซู ไทยแลนด์ นะครับ ที่ปรึกษาการขายจากบริษัทกวงไถ่มอเตอร์เซลนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถยนต์ Mitsubishi Xpander GT คันสีขาวนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นแต่งเต็มแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้นะครับเป็นรถ ของคุณโสพลนะครับ ลูกค้าจากจังหวัดสงขลานะฮะ ในวันพรุ่งนี้ผมจะนำรถคันนี้ไปส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดสงขลากันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปส่งมอบให้กับลูกค้าเรามาไล่ของแต่งกันนะครับ ว่าคันนี้ได้โปรโมชั่นไปแบบไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านข้างกันเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ติดสเกิร์ตด้านข้างนะฮะ เป็นแถบสีแดงแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า เป็นชุดแต่ง Sport Rider M นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวมือจับประตู เราก็ทำการ ลองเบ้านะครับ เขาเรียกว่าเป็นเบ้ากันรอยนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำนี่แบบนี้เลย นะครับทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เราก็ติดให้ทั้งหมด สี่ ด้านด้วยกันนะฮะ ประตูซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เราติดให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ตัวกันสาดนะครับ เราก็ติดตั้งให้กับลูกค้าไปนะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้คำว่า Xpander ที่ กันสาดด้วยแบบนี้เลยนะครับ สวยจบครบในที่เดียวครับ ในส่วนของโปรโมชั่นที่บริษัทกวงไทยมอเตอร์เซลนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับ สามารถแอดลิงก์ไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ว่ามีโปรโมชั่นเด็ดอะไรบ้างนะครับอ่ะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวฟิล์มนะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์ม เซรามิกนาโนนะครับ ยี่ห้อ Ultimate นั่นเองนะครับ เป็นฟิล์มคุณภาพอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมแนะนำนะครับผม และมาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายติดสเกิร์ต ชุด Sport Rider มีไฟ เบรกทับทิมด้านล่างให้ด้วย แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอด ให้แบบนี้ด้วยนะครับ สองจุดนะครับ แล้วก็ ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นประตูท้ายไฟฟ้าแบบพรีเมียมนะครับ มีระบบ click sensor นะครับ ถ้ากรณีเราใช้เท้าเตะลงไปตรงนี้นะครับ ประตูท้ายก็จะเปิดให้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมสังเกต เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ นี่เปิดแบบนี้เลย นี่นะครับ ประตูท้ายไฟฟ้าจะเปิดให้แบบนี้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์แบบเตะเปิดเตะปิดนะครับ ถ้ากรณีเราจะเตะปิดนะครับ เราเตะเข้าไปได้เลย เตะแบบนี้นะครับ นี่ฮะประตูท้าย ก็จะปิดให้แบบนี้ครับผม เราสามารถเปิดประตูท้ายไฟฟ้าด้วยรีโมทได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดในตำแหน่งใต้โลโก้นี้ได้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับปึ๊บนี่อ่ามันก็จะเปิดให้แบบนี้นะครับ พอเปิดประตูท้ายเข้ามานะครับ เราก็จะเจอห้องเก็บสัมภาระท้ายนะครับ พร้อมเบาะนั่งแถวที่สองแถวที่สามที่สามารถพับเก็บได้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้สอยนั่นเองนะครับ Xpander GT นะครับ เป็นรถนั่งที่สามารถนั่งได้สบายมากๆนะครับ ในตำแหน่งของเบาะนั่งแถวที่สามนั่นเอง แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งที่ผมแถมให้กับลูกค้านะครับ ก็จะเป็นถาดท้ายรองสัมภาระนะครับ แล้วก็จะมีจอเพดานนะครับ หรือว่าจอกลางนะขนาด สิบ นิ้วนะครับทำงานสะท้อนกับจอหน้านั่นเองนี่แบบครบๆเลยนะครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งด้านขวามือกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ กดตรงนี้เลย กดตรงนี้เสร็จปุ๊บนี่ประตูท้ายก็จะปิดให้แบบนี้นะครับอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านขวามือกันบ้างนะครับ ด้วยความสวยงามของรถยนต์ XPANDER GT คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าแต่งประมาณนี้สวยงามมากๆอ่ะเดี๋ยวลงให้ดูมุมไกลๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะในส่วนของมุมมองนะครับ ในส่วนของมุมมองไกลๆนะครับ การติดตั้งอุปกรณ์และชุดแต่งนะครับ ดูลงตัวมากๆ และอีกอย่างหนึ่งแถมฟรีทั้งหมดด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าในส่วนของตัวแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ มีอะไรพิเศษและก็มีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับ เปิดประตูเข้ามานะฮะสิ่งที่เราจะเจอก็คือพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ เป็นแบบ multifunction นะฮะมีระบบ cruise control ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวด้านซ้ายมือก็จะเป็นระบบระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนั่นเองนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอนะฮะหน้าจอเป็นแบบ touch screen นะครับ นี่ใหม่ ๆเลยนะครับ ตัวถุงซีลยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอของทาง ซีรอคโค นะครับ เป็นหน้าจอที่ได้คุณภาพมากๆนะครับผม ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ สามารถรองรับแอปพลิเคชัน ในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับ สามารถโหลด Netflix เข้ามาดูในหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็นี่นะฮะตัว Netflix นะครับ เราสามารถซื้อแอปต่างๆ โดยการโหลด Play Store สมัครอีเมลเข้าไปแล้วเราก็ทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็โหลด YouTube ให้ลูกค้าแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวด้านบนนะฮะจะเป็นในในส่วนของตัวด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้จะเป็น กล้อง บันทึกหน้ารถนั่นเองนะครับ จะทำงานสัมพันธ์กับตัวหน้ารถนะครับ เวลาที่เรา อยากจะดูการทำงานของกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ เรากดตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ภาพจะแสดงบนหน้าจอให้เลยแบบนี้ นี่ครบๆเลยนะครับ แล้วก็ ในช่องสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เป็นตัวจ่ายไฟสำรองนั่นเองก็คือว่าเราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ ผมมีให้ทั้งหมด สอง ช่องด้วยกันนะครับ ดูดูตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ นี่นะครับ เล็กๆน้อยๆแต่เราใส่ใจนะครับ ที่พักแขนนะครับ สามารถ เลื่อนสไลด์ได้ด้วย นี่สามารถเปิดใช้งานได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ให้อีกทั้งหมด สอง ช่องด้วยกันนี่ครับ ครบจบในที่เดียวจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมเอาออกจากตัวกล้องก่อนนะครับ กดย้อนกลับจบนี่ประมาณนี้นะครับ ภายในห้องโดยสารมีประมาณนี้นะครับ ของแถมนะฮะที่ผมแถมให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะฮะ ติดตั้งโลโก้คำว่า Xpander นี่แบบนี้ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ ติดสเกิร์ต ของ Sport Rider M พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับ ดีไซน์ใหม่มาจากโรงงานอยู่แล้ว สวยอยู่แล้วเราไม่ต้องไปดัดแปลง หรือว่าเราอยากจะใส่ กระจังหน้าที่มันเป็นแนวสปอร์ตก็ได้เราก็มีให้นะครับ ไฟเลี้ยววิ่งเราก็มีให้เพียงแค่ลูกค้าโทรมาสอบถามพูดคุยกันนะ โปรโมชั่นมีหลายอย่างมากๆ เพียงแค่เรามาปรึกษาพูดคุยกันนะครับ ที่ปรึกษาการขายยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ลูกค้า ที่สนใจกำลังจะออกรถ Mitsubishi นะครับ ผมก็เสนอรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ กับรถครอบครัวนะฮะลูกค้าสามารถทักไลน์เข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ผมยินดีจะที่จะนำเสนอ ให้กับลูกค้านะครับ โปรโมชั่นที่ผมกำลังเสนออยู่นี่นะครับ เป็นโปรโมชั่นที่ผมแถมฟรีให้กับลูกค้าทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับ ชุดแต่งรอบคัน จอหน้าจอกลางประตูท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ย้ำนะครับว่าผมแถมให้ทั้งหมดไม่ได้เก็บเงินลูกค้าแม้แต่บาทเดียวนะครับ คันนี้เคลือบแก้วด้วยนะครับ เพียงราคา หกพัน บาทเป็น one shot นะครับ รับประกันยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน เจอกัน อี พี หน้านะครับ วันนี้ผมขอตัวไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ